2025 FIVB Women's Volleyball World Championship ที่จัดขึ้นในประเทศไทยระหว่างทีม Japan Women's National Volleyball Team ญี่ปุ่น และ Serbia Women's National Volleyball Team เซอร์เบีย แมตช์นี้ถูกจับตามองอย่างมากเพราะเซอร์เบียคือแชมป์โลก 2 สมัยติดก่อนหน้านี้ และญี่ปุ่นซึ่งเป็นหนึ่งในทีมแถวหน้าของโลกก็กำลังฟอร์มดี ทั้งสองทีมมาเผชิญหน้ากันในรอบแบ่งกลุ่ม Pool H ของทัวร์นาเมนต์ โดยญี่ปุ่นเอาชนะเซอร์เบีย 3-1 25-23 30-28 23-25 25-18 ในวันที่ 27 สิงหาคม 2025 ที่สนาม Huamark Indoor Stadium กรุงแบงคอกประเทศไทย จากการแข่งขันแมตช์นี้เรามาดูความโดดเด่นรอยยิ้มจังหวะเกมและสารพัดประเด็นที่น่าสนใจในเชิงลึกกันครับ ขีดขีดขีด แมตช์นี้เริ่มต้นอย่างเข้มข้นตั้งแต่เซตแรก ญี่ปุ่นเปิดเกมได้แรงโดยสามารถฉีกออกนำก่อนเซอร์เบียมีโอกาสกลับมาแต่ญี่ปุ่นรักษาความนิ่งไว้จนปิดเซตได้ 25-23 เซตที่ 2 ยิ่งดูเดือดมากขึ้นทั้งสองทีมสลับกันนำสลับกันตาม แต่ญี่ปุ่นกำชัยได้ในช่วงท้ายจบที่ 30-28 พาออกนำเป็น 2-0 เซตถึงแม้ในเซตที่ 3 เซอร์เบียจะโชว์พลังได้มากกว่า และส่งผลให้ชนะไป 25-23 ทำให้ยังมีชีวิตอยู่ในแมตช์แต่ในเซตที่ 4 ญี่ปุ่นกลับมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งเกมเสิร์ฟเกมบล็อกและเกมรุกจบเซตนั้นอย่างขาดลอย 25-18 ส่งผลให้แมตช์จบลงด้วยชัยชนะของญี่ปุ่น ขีดขีดขีด สิ่งที่เห็นได้ชัดจากญี่ปุ่น 1. การโจมตีที่หลากหลายและคนทำแต้มหลัก ญี่ปุ่นมีเกมรุกหลากหลายทั้งสไปค์เสิร์ฟอันตราย และบล็อกที่มีประสิทธิภาพโดยเฉพาะมายุอิชิกาวะผู้เป็นกัปตันทีมและตัวรุกตัวหลักทำคะแนนสูงสุดในแมตช์นี้ 19 คะแนนอีกทั้งยูคิโกะวาดาก็มีบทบาทโดดเด่นด้วย 15 คะแนนสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าญี่ปุ่นไม่ได้พึ่งพาผู้เล่นคนเดียว แต่มีองค์รวมที่ดี 2. จังหวะสำคัญเช่นบล็อกคู่ที่เป็นคะแนนท้ายๆให้ชัยชนะ ในเซตที่ 4 ญี่ปุ่นใช้บล็อกคู่ของแอมิยาเบ้กลาง และนานามิเซกิเซตเตอร์ เพื่อจังหวะตัดสินช่วยให้ได้คะแนนที่เป็นจุดตัดให้ทีมชนะ นี่คือภาพสะท้อนของทีมที่เหนียวแน่น ไม่ได้แต่บุกอย่างเดียวแต่มีเกมรับและบล็อกที่เข้มแข็ง 3. ปรับตัวได้ดีภายใต้แรงกดดัน ญี่ปุ่นในแมตช์นี้ถูกกดดันจากการเจอแชมป์โลกซ้ำอย่างเซอร์เบีย และทุกเซตก็มีลูกเก็บแต้มที่สำคัญมาก โดยเฉพาะเซตที่ 2 ที่ต้องเล่นดิวส์จบที่ 30-28 นี่คือการแสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจของทีมที่พร้อมในแมตช์ใหญ่ 4. เล่นเพื่อชิงตำแหน่งจ่าฝูงในกลุ่ม ทั้งญี่ปุ่นและเซอร์เบียต่างก็ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมแล้ว แต่ตำแหน่งจ่าฝูงในกลุ่ม Pool H มีความหมายเพราะจะได้คู่แข่งที่ดูได้เปรียบในการเข้าสู่รอบต่อไป การที่ญี่ปุ่นชนะทำให้ได้ตำแหน่งแรกของกลุ่ม ส่งผลต่อเส้นทางของพวกเขาในการแข่งขันต่อไป ขีดขีดขีด สิ่งที่น่าสังเกตจากเซอร์เบีย 1. แม้จะพลาดแต่ยังมีผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม เซอร์เบียไม่มีทิยานาบอสโควิชผู้เล่นสำคัญที่ได้รับบาดเจ็บระหว่างการแข่งขันก่อนเจอญี่ปุ่น ซึ่งถือว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับทีมแชมป์โลก แต่ในแมตช์กับญี่ปุ่นนั้นอเล็กซานดรา อุชแลก วัย 21 ปี ก็โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมทำคะแนนสูงสุดของทีม 20 คะแนนในแมตช์นี้นี่คือสัญญาณว่าแม้ทีมจะขาดผู้เล่นหลัก รายอื่นก็พร้อมที่จะขึ้นมา 2. เกมบล็อกและเสิร์ฟที่ดี ตามรายงานญี่ปุ่นอาจได้เปรียบในการโจมตี แต่เซอร์เบียดีกว่าในเรื่องบล็อก การยึดแนวบนเน็ต และเสิร์ฟอันตรายโดยเฉพาะบล็อกที่ 10 ครั้งต่อ 6 ครั้งของญี่ปุ่น ซึ่งบ่งชี้ว่าเซอร์เบียมีฐานะเกมรับและเกมเสิร์ฟที่แข็งแกร่ง แม้จะไม่ชนะในแมตช์นี้ 3. แรงกดดันจากการเป็นแชมป์เก่า การที่เป็นแชมป์โลก2สมัยติดทำให้เซอร์เบียถูกมองว่าเป็นทีมที่จะต้องเก็บชัยชนะไว้เสมอ ซึ่งอาจสร้างแรงกดดันมากกว่าทีมอื่น และการขาดผู้เล่นหลักอย่างบอสโควิชก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ทีมต้องปรับตัวในแมตช์ใหญ่ ขีดขีดขีด เบื้องหลังและบริบทที่พาให้แมตช์นี้มีความหมาย ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นครั้งแรกที่จัดแบบรอบสุดท้ายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยประเทศไทยเป็นเจ้าภาพและมีทีมเข้าร่วมมากถึง 32 ทีม ในกลุ่ม Pool H ซึ่งทั้งญี่ปุ่นและเซอร์เบียอยู่ด้วย มีทีมอื่นคือยูเครน Women's National Volleyball Team และแคเมรูน Women's National Volleyball Team เซอร์เบียเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ด้วยชัยชนะเหนือยูเครนก่อนจะเจออุปสรรคในแมตช์อื่น ในขณะที่ญี่ปุ่นก็เคยถูกยูเครนนำ2เซตในเกมก่อนหน้านี้แต่กลับมาตีเสมอแล้วพลิกชนะในเซตที่ 5 ผลจากชัยชนะของญี่ปุ่นทำให้พวกเขาจบอันดับหนึ่งของกลุ่มและเซอร์เบียเป็นอันดับสอง การได้จ่าฝูงช่วยให้ญี่ปุ่นมีเส้นทางที่ดูเหมาะสมกว่าสำหรับรอบน็อกเอาท์ ขีดขีดขีด จุดหักมุมของแมตช์ในเซตที่ 2 แม้ทั้งสองทีมจะใกล้เคียงมาก แต่ญี่ปุ่นสามารถเอาชนะในช่วงต่อเวลา 30-28 ได้ ซึ่งเป็นจังหวะที่เซอร์เบียมีโอกาสกลับมาได้เช่นกัน เซตที่ 3 เป็นโอกาสของเซอร์เบียที่เล่นได้ดีกว่าและทำให้ญี่ปุ่นเสียเซตไป ซึ่งสะท้อนว่าแม้ญี่ปุ่นจะดูเหนือกว่าในหลายจังหวะ แต่ไม่มีทางเลือกให้ประมาท เซตสุดท้ายญี่ปุ่นแสดงความมั่นใจเต็มที่ทั้งการรับเสิร์ฟ การบล็อกและการเปิดเกมเร็วทำให้ได้เปรียบตั้งแต่ต้นจนจบจนทำให้ปิดแมตช์ได้อย่างเด็ดขาด 18 ผลกระทบที่ตามมา ญี่ปุ่นด้วยชัยชนะนี้ทำให้พวกเขาเป็นทีมที่ยังไม่แพ้ในรอบแบ่งกลุ่มของทัวร์นาเมนต์นี้ และเป็นสัญญาณว่าอาจกลายเป็นตัวเต็งในการวิ่งลุ้นแชมป์ สำหรับเซอร์เบียความพ่ายแพ้แม้จะไม่ใช่ในน็อกเอาท์ทันที แต่ก็เป็นบทเตือนว่าการเป็นแชมป์เก่าไม่ได้การันตีว่าไม่มีจุดอ่อน และการขาดผู้เล่นหลักอาจส่งผลกระทบยิ่งใหญ่ จากมุมของแฟนๆและวงการวอลเลย์บอลแมตช์นี้จึงถูกพูดถึงว่าเป็นการเปลี่ยนขุมพลังของญี่ปุ่นที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาเป็นทีมระดับโลกอย่างเต็มตัว และเป็นแรงบันดาลใจให้ทีมอื่นๆในเอเชียเช่นกัน วิเคราะห์เชิงเทคนิคเพิ่มเติม การเสิร์ฟของญี่ปุ่นในแมตช์นี้ดูมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่แค่การรับแล้วรุกทันทีแต่เป็นการเสิร์ฟที่กดดันให้ฝ่ายรับเสียจังหวะนำไปสู่การผิดพลาดของเซอร์เบียในหลายจังหวะ การบล็อกและการรับบอล รับเสิร์ฟและรับเลี้ยงลูกต่อ ของญี่ปุ่นแข็งแกร่งขึ้นโดยเฉพาะในช่วงต้นของเซตที่ 4 ที่ญี่ปุ่นเปิดได้ก่อนและขยับหนีห่างได้อย่างรวดเร็ว เซอร์เบียแม้ว่าจะมีข้อได้เปรียบเรื่องความสูงและพลัง แต่จังหวะเกมช้าและการต่อบอลยาวพลิกสถานการณ์ของญี่ปุ่นทำให้เซอร์เบียจับทางได้ยากโดยเฉพาะเมื่อต้องเล่นภายใต้แรงกดดัน สภาพจิตใจ ญี่ปุ่นดูไม่มีอาการเกร็งในช่วง จังหวะคืนคะแนน หรือช่วงสำคัญซึ่งต่างกับบางครั้งในแมตช์ใหญ่ที่ทีมอาจเสียสมาธิในช่วงท้ายเซต สิ่งที่แฟนๆไม่ควรพลาดหากจะดูไฮไลท์แมตช์นี้ ดูช่วงต้นเซตแรกถึงเซต 2 เพื่อเห็นว่าเซิร์ฟและรับของญี่ปุ่นเริ่มได้ดีอย่างไร ดูการต่อบอลยาวพลิกเกมของญี่ปุ่นในเซตที่ 4 เพื่อเรียนรู้วิธีการจัดการกับแรงกดดัน ดูจังหวะบล็อกคู่ซึ่งเป็นคะแนนตัดสินในแมตช์นี้ มิยาเบะ เซกิ เป็นตัวอย่างที่ดีขององค์การประสานงานระหว่างกลางและเซตเตอร์ สังเกตการเปลี่ยนตัวของญี่ปุ่นในช่วงเซตที่ 2 และ 3 เพราะมีผลต่อพลิกเกมได้เช่นกัน แม้จะยาวหลายพันคำแต่หากจะสรุปแบบสั้นๆก็คือ เกมระหว่างญี่ปุ่นและเซอร์เบียในศึกโลกครั้งนี้ เป็นบทพิสูจน์ว่า ทีมที่เตรียมมาอย่างดีมีแผนเกมครบและมีจิตใจแข็งแกร่ง จะมีโอกาสเหนือกว่าแม้ว่าจะเจอแชมป์เก่าหรือทีมที่ดูมีศักยภาพมากก็ตาม และสำหรับญี่ปุ่นนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ส่งสัญญาณว่า พวกเขาไม่ใช่แค่ผู้ท้าชิงแต่คือทีมที่พร้อมจะ